คำใบ้เครื่องหมายกากบาทที่อาจารย์โอดานั้นได้ใส่เป็น Easter egg ไว้ หรือนี่จะเป็นการหวนคืนลูกเรือคนเก่ากลุ่มหมวกฟาง ที่จะกลายเป็นลูกเรือคนใหม่คนที่ สิบ ที่เรานั้นตามหากันอยู่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึง Easter egg ละกัน ที่ตัวละครในเรื่องวันพีชได้มีการหยอดเอาไว้ จริงๆจะเรียกว่าตัวละครหรือเปล่า ต้องเรียกว่าอาจารย์โอดานะ แต่เป็นว่าเป็นตัวละครในเรื่องละกัน ที่เราได้เห็นละกันว่าเป็น Easter egg ที่ถูกหยอดเอาไว้เกี่ยวกับสัญลักษณ์กากบาทนะครับที่อยู่บนแขนของลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์อะไรมันเป็นสัญลักษณ์นะครับพลังที่ถูกซ่อนเอาไว้ในตัวของลูฟี่หรือเป็น Easter egg ที่ถูกซ่อนเอาไว้นะครับคลิปนี้ผมให้คำตอบอันนี้แบบชัดเจนเลยเพราะมันก็คือ Easter egg ที่ถูกหยอดเอาไว้นะครับที่ใครที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับวันพีซเนี่ยก็จะรู้นะครับแล้วก็รู้สึกว้าวด้วยกับการหยอดสิ่งสิ่งนี้มานะครับแต่เหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเขาว่าไอ้รูปกากบาทที่อยู่บนแขนของลูฟี่นั้นเนี่ยถ้าใครได้ตามวันพีชมาสักพักใหญ่เนี่ยก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับแน่นอนว่ามันก็คือสัญลักษณ์เดียวกันที่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางยุคเริ่มต้นนั้นใช้นะครับเป็นสัญลักษณ์ในการยืนยันตนว่าเอ้ยว่าพวกเรานั้นเป็นพวกเดียวกันโดยไม่เป็นการยืนยันตนในภาคของอาณาจักรอาราบัสตานะครับหากใครจำกันได้เนาะอาราบัสตานั้นเป็นภาคนะครับที่พวกกลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะช่วยเหลือเจ้าหญิงวีวีนะครับในการยึดบัลลังก์ของตัวเองคืนมาให้ได้ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยกลุ่มหมวกฟางได้เจอกับมิสเตอร์ทูมิสเตอร์ทูมีความสามารถในการก๊อปร่างคนอื่นเลยทำให้มิสเตอร์ทูนั้นก็ได้เจอคนของกลุ่มหมวกฟางหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นนะครับใครก็แล้วแต่หรือเจ้าหญิงวีวีจึงทำให้ไอ้สัญลักษณ์นี้เนี่ยไอ้ก่อนเข้าอาณาจักรอาราบัสตามันก็เป็นสัญลักษณ์ละกันแบบว่าเป็นการยืนยันตนเพราะว่ากลัวจะถูกคนนั้นก๊อปปี้ก็คือมิสเตอร์ทูนั้นก๊อปปี้นะครับแล้วก็มาหลอกแล้วก็เอาผ้ามาพันเอาไว้นะครับก็คือแสดงยืนยันตนแหละว่าเอ้ยฉันเนี่ยก็คือเป็นคนของกลุ่มหมวกฟางซึ่งไอ้ประเด็นนี้มันสำคัญหรือมันเชื่อมโยงยังไงทุกคนจำกันได้ไหมครับว่าปัจจุบันนี้เจ้าหญิงวีวีนั้นเนี่ยอยู่กับนะครับเจ้ามอร์แกนซึ่งเจ้ามอร์แกนนั้นเป็นคนตีหนังสือพิมพ์นี้ออกมานั่นแหละครับซึ่งแน่นอนว่าจากตอนเนี้ยทางด้านกลุ่มหมวกฟางไม่รู้นะครับว่าวีวีนั้นตายรอดหรืออะไรก็ไม่รู้เลยนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่ราชาคอบรานั้นเสียชีวิตไปและเจ้าหญิงวีวีนั้นก็หายสาบสูญไปจึงทำให้ไอ้สัญลักษณ์อันนี้เนี่ยตอนแรกหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นพลังของลูฟี่หรือเปล่าเป็นกากบาทปลุกพลังอะไรตื่นขึ้นมาซึ่งผมขอยืนยันว่ามันไม่ใช่พลังแปลกใหม่อะไรมันไม่ใช่ความสามารถอะไรในร่างเกียร์ห้าของลูฟี่แต่มันเป็นเครื่องหมายยืนยันเท่านั้นนะครับที่คนของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในยุคแรกจะรู้นะครับว่าสัญลักษณ์นี้มันหมายความว่าอย่างไรแต่ผมบอกก่อนว่าไอ้สัญลักษณ์นี้เนี่ยลูฟี่ไม่ได้เป็นคนเขียนนะเพื่อจะแจ้งข่าวหรือบอกอะไรกับใครแต่มันเป็นสัญลักษณ์นะครับที่เจ้าหญิงวีวีนั้นเนี่ยพยายามนะครับจะใส่ลงไปในหนังสือพิมพ์เพื่อให้กลุ่มหมวกฟางยุคแรกก็คือพวกของลูฟี่โซโลซันจินามิแล้วก็ชอปเปอร์แล้วก็อูซบเนี่ยที่เมื่อได้อ่านหนังสือพิมพ์นะครับเกี่ยวกับข่าวลูฟี่ก็จะเห็นสัญลักษณ์นี้เลยเมื่อเห็นสัญลักษณ์นี้ปั๊บก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่านะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับที่เจ้าหญิงวีวีนั้นเป็นคนเขียนเอาไว้เพราะว่ามันเหลือแค่คนเดียวไงเจ้าหญิงวีวีนะครับลูกเรือคนที่ ห้าจุด จุดห้า ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจะรู้นะครับเกี่ยวกับสัญลักษณ์นี้และก็เป็นการยืนยันตนอีกทีนึงว่านะครับหญิงวีวีในตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่กับเจ้ามอร์แกนถ้าหากจะไปช่วยเหลือหรือต้องการไปพาตัวกลับมาเนี่ยก็ไปหาที่สำนักพิมพ์ของเจ้ามอร์แกนได้เลยในทันทีซึ่งจริงๆผมชอบนะกับการที่อาจารย์โอดานั้นเนี่ยก็คือเขียนมาว่าตัวละครนั้นพยายามใบ้สิ่งสิ่งนี้ซึ่งการที่พวกของโรบินแฟรงกี้หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยไม่รู้ว่าไอ้สัญลักษณ์นี้คืออะไรแล้วก็งงแหละครับว่าไอ้เครื่องหมายกากบาทนี้ที่อยู่บนแขนของลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั้นเนี่ยมันเป็นพลังของลูฟี่หรือเป็นสิ่งที่ลูฟี่ซ่อนเอาไว้หรือเปล่า feel ว่าพลังเกียร์ห้าตื่นขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยคือพวกของโรบินงงอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะอย่าลืมว่าพวกของโรบินนั้นเป็นพวกที่เข้ากลุ่มหมวกฟางหลังจากเหตุการณ์อาราบัสต้าหมดเลยซึ่งพวกเขาเหล่านี้ล้วนไม่รู้เลยนะครับว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไรและผมชอบนะที่อาจารย์โอดานั้นเนี่ยให้พวกลูกเรือกลุ่มหมวกฟางอายุแรกเลยนะครับก็คือไปอยู่ที่อาณาจักรเอลบาฟก่อนเลยในตอนนี้เนี่ยก็ด้วยเหตุผลนี้นี่แหละเท่ากับว่าอาจารย์โอดาเขียนนะครับหรือว่าต้องการให้คนพวกนี้ไปอยู่เอลบาฟก่อนเนี่ยก็ด้วยเหตุผลตรงนี้เลยก็คือต้องการจะหยอดสิ่งสิ่งนี้ไว้ให้ลูกเรือกลุ่มหมวกฟางคนอื่นงงแหละครับว่าสัญลักษณ์นี้มันคือสัญลักษณ์อะไรกันแน่ซึ่งผมมองว่าเป็นการปูในเรื่องที่ฉลาดมากๆเลยนะครับและทำให้พวกเราว้าวเกี่ยวกับ Easter egg ที่มีการหยอดลงมานะครับและประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือการที่อาจารย์โอดานั้นตั้งใจและกันเนาะให้ลูกเรือกลุ่มหมวกฟางยุคแรกนั้นนะเข้าเอลบาฟไปเพื่อไม่รู้นะครับไอ้ข้อความนี้คือง่ายๆนะครับกว่าจะรู้เนี่ยก็ต้องรอนะครับให้กลุ่มหมวกฟางที่เหลือนั้นเนี่ยเอาหนังสือพิมพ์นี้ไปให้ดูหรือเผลอๆอาจจะเป็นหลังเอลบาฟเลยมันมีเหตุผลอะไรที่มันมากกว่านี้หรือเปล่านะครับเหมือนเป็นความตั้งใจละกันนะครับให้กลุ่มหมวกฟางนั้นยังไม่รู้ก่อนนะว่าเจ้าหญิงวีวีนั้นเนี่ยอยู่ไหนนะครับหรือว่าทำอะไรอยู่นะครับหรือว่านี่จะเป็นการบอกใบ้ถึงอีเวนต์ต่อไปหรือเปล่านะครับหลังจากเหตุการณ์ที่เอลบาฟซึ่งจริงแล้วอันนี้เนี่ยก็แอบเชื่อมโยงเหมือนกันนะเกี่ยวกับลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับคือผมเนี่ยเคยพูดไปสักพักใหญ่แล้วเกี่ยวกับประเด็นที่ว่านะครับตั้งแต่สมัยที่ยามาโตะนั้นไม่ได้เป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางเนาะหรือก่อนหน้านี้ผมก็เคยพูดว่าจริงๆเนี่ยกลุ่มหมวกฟางมันจะมีลูกเรือคนที่ ห้าจุดห้า อย่างที่เรารู้ว่าจะเป็นเจ้าหญิงวีวีใช่ไหมซึ่งผมก็เคยพูดว่าบางทีแล้วมันจะหวนกลับมาที่ลูกเรือคนนี้หรือเปล่าในการกลับมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางและด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับที่พ่อของเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วโอเคแหละหลายคนอาจจะมองว่าอ้าวอย่างนี้เจ้าหญิงวีวีนั้นก็ต้องรีบกลับอาณาจักรของตัวเองไปเลยสิเพื่อไปปกครองอาณาจักรของตนเองแต่ก็อย่าลืมว่านะครับมันมี Easter egg ก่อนหน้านี้ที่ถูกหยอดเอาไว้นะครับก็คือราชาคอปราก่อนเสียชีวิตนั้นพยายามบอกซาโบให้ไปบอกกับลูฟี่ให้รู้ว่านะครับเจ้าหญิงวีวีนั้นเนี่ยหรือคนของตระกูลเนเฟตาลีนั้นเป็นคนของตระกูลดีด้วยเช่นกันและอย่างที่เรารู้ว่าตระกูลเนเฟตาลีของวีวีนั้นเนี่ยมีจุดเชื่อมโยงนะครับกับราชินีลิลลี่ผู้ที่เป็นศัตรูต่อท่านอิมผู้ที่ปล่อยนะครับพวกโพนิกิฟต่างๆกระจายไปทั่วโลกก็คือราชินีลิลลี่นี่แหละที่เป็นต้นตระกูลของเจ้าหญิงวีวีหรือนี่จะเป็นการเฉลยไปไกลๆว่ามันจะมีภารกิจหรือบางสิ่งบางอย่างละกันที่เจ้าหญิงวีวีนั้นจะต้องร่วมมือกับกลุ่มหมวกฟางในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลซึ่งผมมองว่ามันก็แอบแนวโปเชเหมือนกันนะถ้าหากนะครับเจ้าหญิงวีวีนั้นจะมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางคนสุดท้ายคนที่สิบอย่างเต็มรูปแบบคือปัจจุบันนะหากนับเขานับเป็น ห้าจุดห้า ใช่ไหมแต่ถ้ามาเป็นลูกเรือคนสุดท้ายคนที่สิบอย่างเต็มรูปแบบสำหรับผมมองว่าไม่ติดขัดอะไรเลยนะโอเคหลายคนจะมองว่าเจ้าหญิงวีวีมันไม่ได้เก่งแต่กลุ่มหมวกฟางเอาตรงๆผมไม่ได้มองว่าคนที่เข้ากลุ่มหมวกฟางมันต้องเก่งทุกคนมันก็ต้องมีประมาณนี้นี่แหละและด้วยความสามารถของเจ้าหญิงวีวีในตอนนี้ เรายังไม่รู้นะครับว่าไอการที่เป็นคนของตระกูลเนเฟตาลีน่ะมันมีอะไรที่พิเศษหรือเปล่านะครับด้วยความที่ว่ามันก็ปูมาสักขนาดนี้ จึงเป็นจุดหนึ่งที่ผมสนใจมากเลยนะว่าอาจารย์โอดานั้นกลับมาปูเรื่องราวนี้อีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงหรือเปล่าในการให้เจ้าหญิงวีวีนั้นมาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางซึ่งผมก็มองว่าหลายคนก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะหากเจ้าหญิงวีวีนั้นจะกลับมาเป็นจริงๆนะครับและการที่มีการหยอด Easter egg ตรงนี้เอาไว้เหมือนเป็นจุดเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเจ้าหญิงวีวีและผมก็มองว่าเจ้าหญิงวีวีนั้นมันต้องมีทีเด็ดอะไรแน่นอนนะครับที่ทำให้ขนาดท่านอิมนั้นเนี่ยก็ยังเคยกาหัวนะครับว่าจะจัดการเจ้าหญิงวีวีเลยด้วยซ้ำนะครับหรือนะครับการที่ต้องการจัดการราชาคอบราก่อนหน้านี้ ก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผลบางสิ่งความสามารถพลังอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกเชื่อมต่อกันมานะครับจากคนในตระกูลนี้ส่วนประเด็นที่ว่าอ้าวแล้วจะไม่ไปกลับครองอาณาจักรของตัวเองหรอในฐานะราชินีนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องครองตอนนี้ก็ได้ คือตอนเนี้ยมันมีประเด็นหรืออีเวนท์ที่มันสำคัญมากกว่านะครับอ่ะอย่างเช่นอาพานะครับลูฟี่ไปเป็นราชาโจรสลัด แล้วก็นะครับทำให้โลกใบนี้น้ำไม่ท่วมนะครับรักษาโลกใบนี้ไว้ ผมมองว่าอีเวนต์เนี่ยจบปั๊บเจ้าหญิงวีวีก็สามารถนะครับกลับไปครองนะครับอาณาจักรของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งเพราะก็ต้องอย่าลืมว่านะครับอย่างผมเนี่ยผมมองว่าถ้าหากลูฟี่นั้นโอเคนะครับจัดการรัฐบาลโลกได้แล้วทำให้น้ำไม่ท่วมโลกได้แล้ว ได้คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชครบแล้ว ผมก็มองว่ากลุ่มหมวกฟางนั้นก็ไม่ได้มีนะครับเหตุผลอะไรที่ต้องมีต่อไปแล้วก็คือกลุ่มหมวกฟางนั้นก็ต้องยุบลงไปนะครับคล้ายๆกับกลุ่มโรเจอร์ ผมก็มองว่าเป็น feel แบบนั้น ซึ่งก็ไม่แปลกถ้าอนาคตเจ้าหญิงวีวีจะกลับไปคุมนะครับหรือว่าไปครองอาณาจักรของตัวเองใหม่นะครับอ่ะผมมองว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดีและเผลอๆจริง ๆ แล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปเจ้าหญิงวีวีนั้นอาจจะไม่แบบว่าไปครองอาณาจักรของตัวเองแล้วด้วยซ้ำด้วยความที่ว่าธีมของโลกวันพีชหลังจากเนี้ยมันก็จะเป็นธีมใช่ไหมที่แบบว่าทำให้โลกมันเท่าเทียมกันหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่จำเป็นต้องมีระบบนี้แล้วก็ได้ เพราะจริงๆระบบกษัตริย์ในเรื่องวันพีชนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างขัดแย้งนะครับกับกองทัพคณะปฏิวัติ ซึ่งผมมองว่าอนาคตเนี่ยโลกวันพีชนั้นมันจะมีความเท่าเทียมใช่ไหมอาจจะไม่มีระบบนี้เลยด้วยซ้ำซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับว่าเออเจ้าหญิงวีวีความเชื่อมโยงนะครับเครื่องหมายกากบาทที่มันหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั้นอาจจะเป็นคำใบ้ของอาจารย์โอดะก็ได้เกี่ยวกับเรื่องราวของวันพีชหลังจากนี้การกลับมาของเจ้าหญิงวีวีจะในฐานะลูกเรือก็ได้ หรือไม่ฐานะลูกเรือก็ได้ หรือในฐานะอะไร แต่จะมีบทบาทที่สำคัญแน่นอนในอนาคต ไม่ใกล้ก็ไกลนี้นะครับอ่ะหลายคนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ Easter egg ที่อาจารย์โอดะนั้นหยอดมานะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงอ่ะคอมเมนต์มาได้เลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้าง และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ